ชื่อนางรัตนกร นาคชาติค่ะ
รัตนกร
นาคชาติค่ะ
นาคชาติ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
ตอนนี้ปัญหาไม่มี แต่ว่าจะมาสื่อเรื่องเด็กที่แท้งไป
ปัญหาชีวิตนะเวลานี้ไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
ทุกอย่างดีหมด
ค่ะ
มีความพอใจแต่ว่าค้างคาใจ
ใช่ค่ะ
มีเรื่องเด็กแท้งหลุดไปเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยที่เราไม่ได้ไปแกล้งรังแกเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดา อยากจะให้ลูกที่ตายไปโดยธรรมชาติได้ไปเกิดจะทำอย่างไรบ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ทำบุญกันนั่นแหละหนา รักษาศีลภาวนา นี่แหละหนาหนทางส่งเด็กไปเกิดแล
ต้องทำกี่วันท่านเทวดา
เด็กกี่คนท่านเอ๋ย
หนึ่งคน
หนึ่งคนใช่ไหมหนา
ไม่มั่นใจว่ามีสองวิญญาณหรือเปล่าหนึ่งท้อง
เห็นแค่หนึ่งแหละท่านเอ๋ย
หนึ่งก็พอแล้ว
มีแค่หนึ่งนั่นแหละหนา ชายหรือหญิงกันเล่าครา
เห็นเขาบอกว่าชาย แต่
ตายตอนกี่เดือน
เป็นเลือดอยู่นะคะ
คือเดือนเดียวเหรอ
เป็น ไม่แน่ใจว่า
ท้องโตยัง
เพิ่ง
นิดนิดหน่อยหน่อย
1 เดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็นั่นไงกี่เดือนน่ะเท่าที่รู้อะ
เออ 1 เดือนหรือ
ผิดปกติไปกี่เดือน
1 เดือนหรือ 2เดือน
แค่เดือนเดียวก็คงไม่รู้เพศเท่าไหร่ เห็นเป็นก้อนเลือดออกมา
หนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ก่อนหน้า ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละ
15 วันพร้อมหรือเปล่า
5 พฤศจิกาค่ะ
5 พฤศจิกาจะจัดให้เลยเดือนหน้าวันที่5
เดือนหน้า
ครับหลวงตา
เธอไปหลุดเองทำไงดี
ทำไงก็ตายอยู่นี่หลวงตา
แล้วทำไมถึงไม่หลุด
มันเกาะไม่แน่นมากหลวงตา
พลาดมือไปหน่อย
ครับ
หลุดเลยอ้าว
หนูตายเลยชื่อธันวาครับ
ชื่ออะไรบอกมา
ทัน
ธันวาเขาจะมาบวชให้พฤศจิกา
ครับ
โอเค
ธันวามาพฤศจิกา เหมือนกันเลยนะ
อีกนิดเดียวอ้าว
ครับ
กินอะไรธันวา
กินพิซซ่าครับหลวงตากินเบอร์เกอร์ด้วย
พิ ซซ่า
ไป KFC ด้วยหลวงตากินเป๊ปซี่กินโค้กกินสไปร์ด้วย
เบอร์เกอร์
ได้หลวงตา กินช็อกโกแลตด้วยนะหลวงตานะ
เอาโอเค
เอาอะไรได้หมดเลยค่ะ
จัดได้ไม่มีปัญหา
ทุกอย่างได้เลยค่ะ
โอเคน้ำหนมตามนี้
ครับ
เสื้อผ้า
ชุดทหาร
ชุด
ชุดทหารอะไร
ลายพราง
ลายพราง
แต่ไม่อยากเป็นทหารหรอก
แต่งเท่
ใส่ไปงานแหละหลวงตา
แต่งไปเบ่งเขา
ครับ
โอเคลายพราง
เท่ดีนะมีปืนด้วยหลวงตา
ปืนด้วยปืน
กระบอกยาวๆไม่ต้องสั้นนะหลวงตา
5 ถึง 7 ขวบไปซื้อชุดทหารมา
ได้ค่ะ
ครับ
ให้ทันว่าโอเค ปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ไปเต่าสองตัวกบสองตัว หลวงตา
เต่าสองกบสอง
ครับ
โอเค สังฆทาน
สังฆทานหนึ่งชุดหลวงตา
หนึ่งชุด
ครับ
เรียบร้อย5 พฤศจิกาพร้อมไปบวชที่ไหน
ที่นี่เลยค่ะ
เอามาบวชที่นี่โอเคโอเค
<laughs>
ครับหลวงตา
โชคดีโชคดี
ลาหลวงตาก่อนนะ
bye bye ไปได้
ครับหลวงตา
เรียบร้อย
ไปก่อนแล้วครับ
ดีแล้ว รายต่อไป